สวัสดีครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ทำการ body เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาบูรณะพวกเครื่องเกียร์กันนะครับ คลิปนี้ขอเป็นเครื่องเกียร์เนาะ เกียร์เราก็ถอดหรือขัดล้างเช็ดเช็ดขัดขัดถูถูนะครับ อันนี้ก็เป็นงานยิงทรายแบบ home home นะครับผม แบบบ้านๆนะ ทำกันแบบบ้านๆอุดให้ทั่วพ่นให้ทั่ว หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ก็ตามสภาพนะครับผม บ้านๆทำง่ายๆ ประหยัดงบไว้ก่อนนะครับ ช่างบ้านนอกก็แบบนี้แหละครับผม ยิงออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เกี่ยวเข้ามา มาล้างมาเช็ดมาขัดมาถูหรือให้หมดเหมือนเดิม คอนเซปต์นะฮะ อันนี้ก่อนล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนครับ อันดับแรก ก็ดูคราบนะครับ ตะกัน คราบฝุ่น คราบผง คราบอะไรก็แล้วแต่ อัดฉีดเข้าไปเลยครับผม ใส่น้ำยาย้อมแมวเข้าไป สวยงาม ก็ยังเหลือเศษอีกนิดอีกหน่อย เดี๋ยวเราก็จะทำการรื้อนะครับ รื้อส่งไปยิงทรายน้ำ พอดีมีทีมงานยิงทรายน้ำอยู่ครับผม เดี๋ยวรื้อเอาไปให้พรรคพวกยิงให้หมด ส่วนเสื้อนี้ก็อาจจะพ่นสีดำนะ พ่นกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ลองเอาไปดูนะครับ ล้างให้สะอาดก็พ่นได้นะ ดีกว่ามันสนิมเนาะ พ่นพ่นเคลือบไว้ไป มาถึงกระบวนการไล่เก็บเครื่องนะครับผม ก็รื้อให้หมดนะครับ แต่ผมไม่ได้รื้อประกอบเครื่องใหม่ เพราะว่าเครื่องเขามาคือแห้งๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสดนะครับ ฉะนั้นเราก็จะถอดนะครับ เอาไปแปลงร่างนะครับ ชุบนะครับ อันนี้ เอ่อ น็อตเกียร์ น็อตเกียร์ น็อตฝาครอบวาล์ว น็อตท่อไอเสีย น็อตฝาครอบท่อไอเสีย เอ่อ น็อตชุดนี้เป็นชุดได ไดชาร์จกับคอมแอร์ ตัวนี้การวัดน้ำมันเครื่อง อ่า ตัวนี้ท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้ เอ่อ ขาคันเร่ง ตัวนี้ชุดของ เอ่อ ปั๊มปั่น power อันนี้ อันนี้อะไรวะ นี่แท่นเครื่อง อันนี้ปั๊มดีเซล อันนี้แผงกันความร้อน อันนี้คอหานด้านบน อันนี้ เอ่อ เสื้อวาล์วน้ำ อันนี้เฟืองแคม เฟืองแคม พวกน็อต แล้วก็แหวนกันโซ่ราวลิ้น แล้วก็เฟืองปั๊ม อันนี้มอเตอร์ปัดน้ำฝน เอ่อ อะไรเนาะ เบรก หม้อลมเบรก หม้อลมเบรก อันนี้คลัตช์ ปั๊มคลัตช์บน อันนี้มือเบรกมือ อันนี้หัวเตียง อันนี้สายคันเร่ง อันนี้ปัดน้ำฝน นี่พวกชุดสายคันเร่ง รัดสายคันเร่ง รัดแป๊บเบรก อันนี้ชุดปั๊ม power รัดท่อปั๊ม power หม้อกรองอากาศ หม้อกรองอากาศ สายรัดหม้อกรองอากาศ เอ่อ รัดปั๊มดีเซล โอเค ก็น่าจะครบแล้วนะครับผม มีตามนี้ เครื่องสวยนะครับ ส่วนหน้าเครื่องก็เปลี่ยนให้หมดเลยเดี๋ยวล้างนะครับล้างถอดเปลี่ยนให้หมด ก็จะมีพวกลูกรอก ลูกรอกเฟือง สายพานราวลิ้นใหม่ แล้วก็ฝาหน้านะครับอันนี้ฝาหน้าเห็นไหมฮะ มันฉีกมา เดี๋ยวเราเปลี่ยนฝาหน้าใหม่เลย นะครับ ดูครับเครื่องสดสด สดสดสวยสวยๆ เครื่อง สาม แอล นะครับ เดี๋ยวถอดค่อยๆถอดดีกว่าครับถอดไปชุบเยอะกลับมามันจะประกอบไม่ถูกครับ <laughs> เพราะว่าชุบหลายวัน เดี๋ยวนี้เราก็ถอดออกมายิงทรายบิว ยิงทรายเช็คบิวใดทำใหม่หมดโอเคครับผมพวกระบบน้ำนะครับจริงๆเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ายกมาแล้วมันทำง่ายจริงๆผมจะไม่เปลี่ยนเยอะขนาดนี้หรอกนะครับแต่ว่า คือมันถอดไปถอดมาถอดไปถอดมาแล้วมันมันเปลี่ยนง่ายมันถอดง่ายครับเวลาไปอยู่ในรถแล้วมันถอดยากฉะนั้น ไหนๆก็ไหนๆก็ ก็ก็เปลี่ยนไปครับมันแค่นี้เอง ก็ ยอมเสียเงินหน่อยนะครับแต่ว่าก็ก็อีกหนึ่งอายุเลยนะครับใช้ไปยาวๆนะ โอเค นี่ก็เปลี่ยนคอเสื้อมอนเสื้อวาล์วน้ำกับคอห่าน เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องใช้ไปสักพักก่อนถ่ายน้ำทิ้งแล้วคอยใส่วาล์วน้ำนะครับ ให้มันล้างคราบ ฝาหน้าเครื่องนะครับมันทะลุนะครับผมก็เลยได้เปลี่ยนใหม่ทีนี้ผมสั่งตัวนี้มาในเน็ตนะครับมันจะเป็นรุ่นสี่รูนะครับมันจะมีรูแบบนี้ สองรูไว้เปิดเช็ค mark mark เช็คปั๊มนะครับแต่ว่ามันส่งมาผิดนะครับ ทีนี้มันหายากมากสี่รูก็เลยไปได้มานะครับก็เลยซื้อมาอีกอันเดี๋ยวนี้ส่งกลับคืนคืนเงินนะครับผม อุปกรณ์ก็ได้ล้างยิงทรายได้เรียบร้อยแล้วครับผมล้างส่งยิงทรายอย่างนี้ก็ดีนะครับล้างเขม่าก็คือนับหนึ่งใหม่นะครับผม บิวนับหนึ่งใหม่ไปเลยใช้ยาวๆอันนี้คือการยิงทรายทำความสะอาดล้างเรียบร้อยเราก็เอามาถึงก็ประกอบเลยนะ อันนี้ก็งานดีๆเลยนะครับยิงไปก็ฟ้ากระเหวเลยนะครับ แจ่มไหมครับผมงานยิงทรายเนียนๆแบบนี้ ทำแล้วก็ต้องทำให้ดีครับ ต่อครับผมถอดรวม ไอ ดี พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับถอดมายิงทรายหมดเลยนะครับ สวยๆนะครับเนี่ย ไหนๆก็ทำแล้วนะครับจริงๆจะไม่ถอดทำขนาดนี้หรอกนะครับ แต่ว่ามันรถตัวเองอ่ะแล้วก็ ทำเก็บไว้เป็นสมบัตินะครับ สมบัติตัวเอง นะร้อยหก วันหน้ามันมีราคาแน่นอนยังไงก็มีครับ วันหน้ายังไงก็ได้กำไรนะครับ ฉะนั้นทำดีๆไปเลยครับ ใครได้รถไปต่อก็น่าใช้ ไดชาร์จ ไดชาร์จนี้ก็พ่นทรายนะครับ พ่นทรายแล้วผมประกอบแล้วนะครับ นี่นะสวยๆเลย นี่ประกอบเข้าไปแล้ว จริงๆไอเนี้ยต้องชุบ ก็จะสวยแต่ว่า เน้นแบบนอนโทนแบบ ดุๆโอเคครับ โอเค อุปกรณ์ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ฝาครอบวาล์วก็ส่งไปยิงทรายทำ powder coat นะครับ จากเพื่อนรักที่ระยองจัดการให้ ส่วนเรื่องชุบก็มาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แม่งมั่วกันมาเลยนะครับ จำได้ไหมครับเนี่ย จำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปไว้ไงนะครับ เวลาประกอบยังไงก็ตรงเป๊ะเหมือนเดิม ผมถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้เยอะ อันนี้ก็เป็นการขั้นตอนไล่ประกอบแล้วนะครับผม ประกอบเสร็จก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ จริงๆถ่ายคลิปไว้เยอะมาก แต่โทรศัพท์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็หายบ้างรูปเต็มบ้างอะไรบ้าง ก็ดูๆเอานะครับผม งานก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เหลือพวกน้ำมันเครื่องแท่นเครื่อง พวกอะไรก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวค่อย ยกขึ้นไปบนเครื่องแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ฝาครอบนี่ครับ นี่ของที่เห็นอยู่นี่ของเดิมทั้งหมด น็อตก็เดิมนะครับ น็อตแท้เลยนะ แท้ติดรถแท้ติดตัวเลยนะครับ เอาไปชุบก็สวยๆแบบนี้เลย แป๊บก็ส่งไปชุบนะครับ ขาคันเร่ง ขายึดปั๊ม ปั่น power น็อตต่างๆทุกอย่างนะครับ ก็ดูๆเอานะครับ งานประมาณนี้ เปลี่ยนทุกอย่าง ประมาณนี้ก็ลงตัวไหมครับ พอดูได้ไหมครับ พี่ๆเม้นหน่อยนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องเกียร์ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการยกเครื่องลง อี พี หน้านะครับผม